มาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวอาหาร อาหารคนแห้ง ครับไม่อาหารคนป่วยด้วย อาหารคนแห้ง ผัดบวบใส่ไข่ครับ ปิ้งปลา อาหารคนแห้งครับ ไหลลึดเลยเด้นี่ ไหลลึดฮะ
ฮ้อนเด้อ
บ่ฮอด
บักบวบ
บ่แม่นผีบ้าสิไปกินลูกบวบ โอ้ยไหลลึดไหลลึด บ่ฮอดเลย เอาด้วยกันนะครับ โอ้ยเสียงก็บ่ค่อยมี ก็ยังบ่ได้ร้องเพลงเลยล่ะเมื่อคืน เอาเด้อ
แม่อยู่บ่ได้ร้องบ่ได้ยินเสียงอยู่
บ่ได้ร้องบ่ได้ร้อง มามา ใส่ว่าบ่หั่น หั่นสวยนะครับนี่ครับ ไก่ยอครับ อันนี้เขาทำกันแซ่บๆนะครับเถียงหน้าบ่าวโจ้มาเชิญ